สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ อี พี นี้พาทุกคนขับรถกินลมชมวิวอีกแล้ว อยู่เทิงทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดเออจะไปได้ละแอดก็ตั้งใจว่าจะไปอำเภอโนนสุวรรณก็เลยถือโอกาสนี้ถ่ายคลิปมาฝากท่านผู้ชมทุกคนเออ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์วุฒิไข่สดเสริมสมบัติสังฆพันธ์คนละยำละหารทรายสำราญเฟอร์นิเจอร์และโจ้พารวยอยู่ไหนเราตรงนี้อำเภอปะคำทุกคนอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะเดี๋ยวก็คำเดี๋ยวก็ลำนี่ครับตามถนนสายนี้เชื่อว่าทุกคนทุกท่านหลายท่านหลายคนขับรถผ่านถนนสายนี้ถนนตรงนั้นถนนเฮ็ดไม้ทุกคน เฮ็ดไม้ก็คืออ่าจะผ่านหน้าที่ว่าการอ่าอย่างนะเทศบาลอำเภอปะคำก็คือด้านหลังของอ่าตลาดปะคำนี่คือทางหลักทุกคน เอ ก็คือด้านหลังของเขาถนนสายนี่สามารถมุ่งหน้าไปอำเภอนางรองเออไปทางหลวงหมายเลขสองสี่ นี่นี่ก็คือบรรยากาศในอำเภอปะคำทุกคน อ่า หลายคนหลายท่านบอกว่าแอดอยากเห็นเสิงสาง จัดไปแล้วอยากเห็นบ้านเทพจัดไปแล้วอยากเห็นโนนสุวรรณหันนะจัดไปเออ ก่อนอื่นนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจถนนไทยแลนด์แล้วก็ช่อง YouTube ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามช่องช่องอ่า YouTube นะถนนไทยแลนด์เข้าไปกดติดตามได้ได้ไหมน้องเด้อเออหลายคนอาจจะมักเบิ่งในอ่าแพลตฟอร์ม YouTube โอ้ถนนอืมเจ้าหน้าที่อย่าจมเด้อไทยเบิ่งไทยเบิ่งเออนี่คือบรรยากาศ อำเภอปะคำมีบ่เนาะ เอฟ ซี จากอำเภอปะคำนี่ ไปเบิ่งไปเบิ่ง มื้อนี้ที่ถ่ายคลิปทุกคนเอ้ยมืดฟ้ามัวดินครึ้มฟ้าครึ้มฝนแฮ่เป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องชาวอำเภอปะคำ เหตุเวียกเหตุงานเหตุการณ์อีหยังแน่ซะส่วนหลายนี่ทุกคนฮอดสามแยกปะคำเนี่ยเลี้ยวขวาป้ายมันจะบอกว่าไปเสิงสางนี่ทุกคนเอ้ป้ายบอกว่าไปเสิงสางตรงไปสระแก้วเลี้ยวขวาไปเสิงสางเสิงสางคอนบุรีอืม โคราชพุละหรือไปกรุงเทพพุละแต่ตรงไปนี่ลงเขาช่องตะโกทุกคน อ่าอำเภอปะคำนี่มีอันห่างน้อยๆนี่หลายห่างอยู่เด้เขาเอิ้นหยังนะมินิมาร์ทอันนี้ ซี เจ มอ บ่นี่อันนี้ ซี เจ มอ แล้วก็จะมีโลตัสบิ๊กซี ว่าเออเซเว่นมีว่าไอ้นึกว่าแต่เซเว่นบ่มี ไป เขียวแล้วออกขวาออกขวา ขวากับขวาอันเดียวกันเด้อภาษาอีสานกับภาษาไทย <laughs> เออ ส่วนอำเภอใดจังหวัดใดแก่ใดนั่นบ่ท่านได้ไปทายนะใจเย็นๆได้ไปแน่นอนทางหลวงหมายเลขสองสี่สี่หก สามสิบเอ็ดกิโลไปเสิงสางห้าสิบหกกิโลไปอำเภอคอนบุรีทุกคนนั่นนะเออไปเบิ่งว่าบรรยากาศเทิงท้องถนนจากอันอำเภอปะคำเนี่ยไปเส้นเสิงสางซึ่งเดี๋ยวจะไปเลี้ยวอ่าอยู่แถวบ้านเทพถ้าจำบ่ผิดนะทุกคนถนนจะเป็นจังไดแน่อันนะ ระยะทางไปโนนสุวรรณนี่ก็จากนี่ไปประมาณสามสิบเอ็ดกิโล เออพอดีไปธุระไปธุระนะทุกคนก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิป มองใดอำเภอใดบ่ทันได้ถ่ายใจเย็นๆเดี๋ยวไปถ่ายถ้าไกลเกินไปกว่านั้นต้องรอให้เพจมีรายได้นะทุกคนเพจเบิ้ลมีรายได้เออข้าต้องผู้สนับสนุนเพจนั่นแหละทุกคนอืม ถนนสายนี้ก็จะเป็นทางหลวงเป็นทางหลวงชนบทหรือทางหลวงอย่างทุกคนเออ นี่แหละ ก็จะเป็นถนนที่พี่น้องสัญจรผ่านไปผ่านมาไปให้ไปนะไปสวน เส้นนี้ก็ปะคำทะลุไปฮอดโคราชพุละ คือถ้าเกิดขี่รถยนต์นะรีวิวถนนลักษณะนี้ก็จะ ใส่เวลาพอสมควรนะเพราะว่าการแซงการอย่างนี้มันจะยากเพราะถนนมันน้อยนะแต่ยังเป็นมอไซค์นี่ก็ยังปึ๊ดปาดไปเลยในบ้านไทยเจริญมานี่นี่อบตไทยเจริญนี่ทั้งเขาบ้านไทยเจริญ เอ่อมีบวุนี่ เอฟ ซี ถ้ามีกะกิ่งกลางมาเดี๋ยวจะไปทายให้เบิ้งอืมส่วนมุมสูงนะรอถ้าเบิ้งผมจะไปทายอยู่หม่องใดแน่ในคลิปถัดไปเนี่ยอ่าอยากเห็นอยู่ไสคอมเมนต์มาส่วนผู้ใดบ่ท่านได้โดนแอดมินตอบกะใจเย็นๆเด้อแอดมินอยู่คนเดียวอ่านี่โรงเรียนอย่างนี้ ใหญ่โตมีป้ายพร้อมเออ นะเดี๋ยวจะทยอยตอบคอมเมนต์นะทุกคนอย่าเพิ่งน้อยใจอย่างที่เคยบอกนะว่าผู้ใดคอมเมนต์เรื่องการเมืองนี่บ่ว่าจะเป็นพรรคใดยุคใดหรือว่าผู้ใด เกี่ยวกับการเมือง บ่ตอบนะฮะบ่ตอบนะเพราะเพจผมจะบ่ยุ่งเรื่องการเมืองเลยนี่ตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ก็จะแบนอย่างเดียวผู้ใดบ่เฟือผู้ใดบ่ฟังนี่แบนอย่างเดียวเด้อหลายคนแชทมาส่วนเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาแอดก็บ่เห็นเพจ <laughs> ก็บ่เห็นเพจบ่เห็นหรอกเนาะเจ้าผิดกฎชุมชนเนาะแบนเลยแล้วอ่าเอ่อบ่แม่นว่าสั่งหรือหยังดอกมันต้องตั้งกฎไว้ด้วยมาตรฐานนะให้เฮาเบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อเพจถนนไทยแลนด์นี่ถ่ายคลิปให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงออกมาถ่ายนี่ก็ได้หยังนะได้เฮ็ดกิจกรรมหรือถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกันนี่รถข้างหน้านี่ไปขายตลาดนัดใดเนาะนี่เนาะนี่ข้างหน้านี่ เอ่อรถรถคันข้างหน้านี่น่าจะเป็น รถที่ผมมักนะรุ่นนี้นะถ้าถ้าบ่ผิดนะ Isuzu ที เอฟ อาร์ นี่เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยทุกคน อยู่บ้านมีคันหนึ่งของพ่อของพ่อเก่าแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวสักมือนี่นี่จะขับ ที เอฟ อาร์ เนี่ยรีวิวถนนผมว่าน่าจะเข้าท่าดีเนาะทุกคน เออ นี่ฮอด ตรงนี้ของเออโรงเรียนยังอีกนี่วังหันกับพาโรงเรียนมาละ โรงเรียนยังนี่ โรงเรียนไทยเจริญวิทยาตัวนี้อ๋อ อ่ะนี่ที่เอฟไอลีทุกคน ว้าสุดยอดสุดยอดเออ นี่แลนมาแยกนี่ครับทุกคน แยกนี่เนี่ยจะเลี้ยวไปออกไอ้แยกสุขสำราญสี่แยกสุขสำราญที่ตรงไปละหานทรายแม่ทุกคนเออที่ตรงไปละหานทรายถนนสายนี้ผมก็ได้รีวิวอยู่บ่อยๆคลิปก่อนหน้านี้รีวิวจากสุขสำราญไปกาบยาโมนะผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศระหว่างทางไปกาบยาโมนะทุกคนเข้าไปเบิ่งในคลิปเอ่อก่อนหน้านี้ได้เออผมถ่ายไว้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเด้อเออใส่มอเตอร์ไซค์ไป มีความรู้สึกว่าใส่เวลาบ่โดนบ่คือรถยนต์รถยนต์เอ้ยเดี๋ยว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  นี่ครับชุมชนในพื้นที่ชุมชนพ่อใหญ่เออพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้สาวผู้บ่าว <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันน็อกเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่อันตรายนะเวลาล้มมานี่ถ้าบ่มีหมวกกันน็อกหัวฟาดพื้นน้อยเดียวนี่อาจจะนั่นแหละครับให้เกิดการสูญเสียได้แต่ถ้าเกิดมีหมวกกันน็อกอย่างน้อยๆมันก็สามารถ safety ได้ในระดับหนึ่งนะทุกคนเนาะเออนี่แหละครับฝากไปถึงน้องๆลูกๆหลานๆพ่อย่าแม่ใหญ่หรือหมู่ๆเพื่อนๆนี่แหละเวลาขับขี่มอไซค์นะใส่หมวกกันน็อกพร้อม ผมนี่ผู้หนึงนะถ้าเกิด บอสูตรวิสัยอีหลีนี่ผมใส่ตลอดเลยเด้เว้นแต่ว่าผมมาตลาดนัดนะแต่มาตลาดตลาดสดตลาดเพราะบ้านผมก็อยู่แถวหลังตลาดเนาะอยู่โน่นนี่แดงก็บ่ได้ใส่แต่ถ้าเกิดออกจากบ้านมาในระยะทางที่ไกลพอสมควรนี่ผมก็จะใส่หมวกกันน็อกอ่านี่วัดนี่ยังนี่ มีความสวยงามอยู่นะนี่วัดนี่ยังทุกคนนี่ บ้านยังเลยแถวนี้ บ้านเทพแม่นบ่ แม่นแม่นบ่ บ้านดอนนางามแถวนี้บ้านดอนนางามทุกคน เออถนนก็เป็นสี่เลน อ่าต้องบอกตรงๆนะทุกคนถนนสี่เลนแถวนี้เนี่ยมันจะบ่ได้สี่เลนตลอดสายเด้ใจเย็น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  เนี่ยจะสลับกันแบบเนี้ยส่วนช่วงที่เป็นถนนสองเลนสวนอยู่ผิวถนนบ่ดีนะทุกคน ผิวถนนบ่ดีห้อยปะขรุขระพอสมควรอยู่นะนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่เออฉะนั้นแล้ว ขับรถมาเนี่ยระมัดระวังผมขับมอเตอร์ไซค์มาผม แทบจะตกถนนหลายรอบแล้วนะเพราะว่าผิวถนนบ่ค่อยดีเออนี่เห็นบ่นี่ ปึ๊บปึ๊บรถยนต์นี่ก็ยังบ่ปานใดแต่มอไซค์นี่อันตรายแห่งย่ำกลางคืนนี่อันตรายมากๆเลยทุกคน นี่ โอ้โห เขาเป็นสี่เลนแล้วกระเทินบ่ กระเทินเฮ็ดสี่เลนให้มันจดกันนะผมว่าจะพอดีมากๆเลย <laughs> อันนี้ก็สลับกันสองเลนสี่เลนอยู่เนาะ ข้างหน้านี่มั้งบ้านเทพแม่นบ่ทุกคน น่าจะแม่นบ้านเทพละข้างหน้านี่ถ้าบ่ผิดนะ บ้านเทพบ้านหยังอีกบ้านหนึ่งบ้านเทพแล้วก็บ้านปื้มเห็นบ่ บ้านเทพบ้านปื้มเออแล้วก็ บ้านโนนสุวรรณแม่นว่าเออละเดี๋ยวผมจะไปโนนสุวรรณบ่รู้ว่าจะผ่านบ้านหยังแน่ พี่น้องแถวนี้ประกอบอาชีพหยังแน่ผมสังเกตส่วนหลายนี่น่าจะเป็นแบบ เกษตรนะปลูกมันปลูกอ้อยนี่นี่พอป้ายแล้วของนาทุกคน เลี้ยวขวาไปอำเภอโนนสุวรรณไปบ้านอ๋อบ้านพันบ้านปื้มไทยอีหลีทุกคนนี่ เดี๋ยวจะพันบ้านปื้มจะพันมองได้แก่ได้นี่รอเบิ้งเลี้ยวขวาตรงนี้เนาะโอ้ตรงนี้บ้านเทพพัฒนาบ้านปื้มนี่อยู่ในเขตอำเภอหยังฮึ ทุกคนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา นี่เข้าไป จะกิโลนี่ไปฮอดอันบ้านปื้มนี่ ถนนกับประมาณนี้เห็นบ่นี่เออมื้อนี้ถ่ายคลิปไปพี่น้องได้เบิ่งนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพอสมควร อ๋อมันไปทะลุหนองกี้ได้ทุนี่ถนนสายนี่ทางหลวงอย่างนี้อันนี้ทางหลวงชนบทสามศูนย์ห้าสองทุกคน ไปอำเภอหนองกี้ได้ เออเขาท่าเขาท่า แต่ที่แน่ๆนี่เบิงเบิงผมจะบินโดรนได้บ่ทุกคน เบิงลมแห้งให้เบิงต้นไม้บ่หยังเด้ลมมันแห้งแล้วถ้าแห้งลักษณะนี้โดรน มันขึ้นได้อยู่แต่บ่ค่อยเสถียรว่าจะถ่ายมุมสูงอยู่แถวบ้านปื้มกับโนนสุวรรณแหน่จักหน่อย นะ แซง รถเจ้าถิ่นสักหน่อยน่าจะเป็นรถเจ้าถิ่นเนาะเบิ่งแล้วขี่ดินขี่หยังเต็มเลยจากตามป้ายนะจากนี้ไปอีกยี่สิบกิโลถึงโนนสุวรรณนะ โนนสุวรรณนี่อยู่ในเขตอำเภอหยัง อำเภอโนนสุวรรณเหรอเนาะ <laughs> ทุกคนงงบ่ว่าเหมือนงงเลยเออจากที่ขับมาเบิ่งถนนทุกคนไล่ทางก็กว้างพอสมควรเลยทุกคน ไล่ถนนนี่ไล่ไล่ถนนมาผมไปขี่ไปทางไล่ถนนบ่ เบิ่งเบิ่งเออถือว่ากว้างนะเต็มรถเลยเต็มรถผมเลยเออเขาทาเขาทาย้ำกลางคืนนี่ก็มีไฟส่องระหว่างทางนี่เขาทาอยู่เออดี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  อ่าว่าถึงเรื่องไฟระหว่างทางนะเดี๋ยวว่าจะ อ่าถ้าเจ้าหน้าที่ทางหลวงเบิงอยู่นะ คือผมสังเกตมาหลายปีแล้วอยู่อำเภอโนนดินแดงจุดกลับรถอยู่หน้าธกสโนนดินแดงเนี่ยลองเบิงฝากเนี่ยทุกคนมันอันตรายนะเจ้าหน้าที่นะฝากเด้งอ่าอ่ารอจะเบิงพอเดี๋ยวจะไปรีวิวให้เบิงมันเกิดหยังขึ้นไฟ อ่าจุดกลับรถหรือไฟกอกลางนี่บ่ติดได้แต่จะไปติดตลอดตลอดสายนะครับอยู่ในเขตอำเภอโนนดินแดงแต่ว่าดันบ่ไปไฟเนี่ยบ่ติดช่วง อ่ายูเทิร์นกลับรถไหมสังเกตเบิ่งมาหลายปีแล้วว่าแม่นหยังดอกก็เลยเดี๋ยวลองถามเบิ่งในคลิปนี้ถ้าเจ้าหน้าที่เบิ่งอยู่นะฟังอยู่นะลองลองลองพิจารณาเบิ่งยูเทิร์นอ่าช่วงธกสโนนดินแดง มาเบิ่งบรรยากาศในแถวนี้ต่อเป็นบ้านปลื้มทุกคนเออบ้านปลื้มนี่ขึ้นซื้อเรื่องหัวมันใหญ่เด้มันจะมีกิจกรรมหัวมันใหญ่อยู่ตลอดเลยเดี๋ยวจะมาถ่ายภาพมุมสูงอยู่นี่แหละเออเราจะเบิ่งคลิปต่อไปนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้พาทุกคนลุยไปแถวโนนสุวรรณไปเฮ็ดธุระก่อนเฮ็ดธุระเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับมาบินโดรนให้พี่น้องได้ติดตามชม ภาพมุมสูงเออตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ในบ้านปลื้มใต้นี่ตามป้ายนะ เออนี่นี่นี่บรรยากาศทักทายเป็บทักทายทักทายพี่น้องชาวบ้านปลื้มครับโอ้อยู่ใส่นอคือเงียบแท้นี่แสดงว่าไปให้ไปสวนกันหมดแน่เลย พี่น้องชาวบ้านปลื้มนี่มีแต่เศรษฐีเด้อนี่เออมีแต่คนรวยๆหน้าตาดีๆหล่อๆงามๆทั้งนั้นเลยเขาว่านี่ผู้สาวบ้านปลื้มผู้ชายบ้านปลื้มเนี่ย <laughs> อยากเห็นภาพมุมสูงกดติดตามนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์พร้อมเด้ออืม บรรยากาศเบิ่งภาพมุมต่ำเนี่ยยังขับรถลักษณะเนี่ยมันจะเห็นอย่างใดบ่บ่เต็มที่หรือบ่ค่อยสวยงามนะถ้าเป็นภาพมุมสูงนี่ผมว่าแหลมเลยเอออันนี้ยังนี่วัดบ้านปื้มพัฒนานี่เลี้ยวขวาบ่วัดบ้านปื้มพัฒนาไปทางนี้อ๋อนี่ สังเกตว่าชุมชนบ้านปื้มนี่จะแดงแป๊ดเลยน้ำหัวน้ำหยังนี่เพราะว่าดินแถวนี้น่าจะดินดีเนาะ ดินดีเวลาหนาแรงนี่คือจะไงง่องเลยล่ะไงกึบเลยล่ะแถวนี้ ให้กำลังใจพี่น้องชาวบ้านปื้มนะเหตุการณ์เกษตรนี่ก็ขอให้มีรายได้ให้มันรู้สึกว่ามันตอนนี้ทุกคน ล่าสุดผมผ่านไป โคราชนะผ่านโรงแป้งนะสี่บาทสิบสตางค์หมดเด้ไอ้มันสำปะหลังนะ เออราคาแต่ว่าเห็นโรงงานหลายหม่องก็สามสามบาทนะสามสามบาทหกสิบสตางค์สามบาทห้าสิบสตางค์โดยประมาณเนี่ยนี่น่าจะเลยอ่าแถวบ้านปื้มแล้ว เดี๋ยวติดตามไว้ มีภาพมุมสูงให้เบิ่งแน่นอนถ้าฝนบ่ตกหรือถ้าลมดีๆแต่เสียดายที่มาถ่ายคลิปในมือนี้นะฟ้าบ่เปิดนะเบิ่งเห็นบ่มันมืดครึ้มเลยแต่ถ้าเกิดฟ้าเปิดบ่มืดนี่ผมว่า น่าจะได้บรรยากาศภาพมุมสูงที่สวยงามพอสมควรอยู่ทุกคน ถนนดีนะ มีความรู้สึกว่าถนนบ้านปื้มนี่เขาทาอยู่เพราะว่ารถบรรทุกเพิ่นแล่นหลายแต่ถนนกับบ่พังหรือพังแน่บ่พังแน่อยู่แก่ใดพี่น้องคอมเมนต์มาได้นะ ส่วนถนนสายใดพังๆมาจัดมา เออจากประสบการณ์มองใดห่างๆมองใดพังๆนี่ไปรีวิวบ่โดนดีเลยเออหรือว่ามันอาจจะเป็นโครงการที่เจ้าหน้าที่เพิ่นจะเฮ็ดอยู่แล้วนี่ก็ได้บ่ไอเดียบ่แน่ใจนี่ป่าข้าวโพดทุกคนเออดอกข้าวโพด สวยงามนี่โอ้ถ้าใส่โดนบินท้ายโอ้คือจะงามนะป่าข้าวโพดนี่นะเออรอถ้าเบิ่งได้ท้ายแน่นอนถ้าฝนบ่ตกก่อนหลังจากเฮ็ดธุระแล้วนะ <laughs> อ๋อนี่กู้มันแล้วตัวนี้ทุกคนนี่นี่พี่น้องเพิ่นกู้มันแล้วโอ้ดินไหมดินงามแท้เนาะนี่มัน ในข้างหน้าก็มีป่ายางพร้อม โอ้มีต้นทุเรียนโอ้มีป่าทุเรียนพร้อมนี่บ้านปื้มนี่มีสวนทุเรียนพร้อมเด้อนี่ ว้าสวยงามมีอ่าป่ายางป่ายางเพิ่นไงเพิ่นกรีดโลจักบาทบุนี่ป่ายางฮู้มื้อนี่พี่น้องยางโลจักบาทกูมื้อนี่จากนี้ไปอัน โตอำเภอ โนนสุวรรณนี่ก็สิบเอ็ดกิโลโดยประมาณอ๋อมันตรงไปฮอดทางหลวงสองสี่อ๋อจะไปออกอยู่เส้นนางรองนะทุกคนนางรองน้องกี่ไปออกเส้นนั่นอืม นี่ปลายางหลายอยู่นะทุกคน บ่รู้ว่ายางโลจักบาทกูมือนี่ สมัยผมเรียนหนังสือนะทุกคนสมัยผมเรียนหนังสือแต่ก่อนผมเรียนอยู่ร่มเกล้าบุรีรัมย์นะก่อนไปโรงเรียนนี่ว่าไปหยอดน้ำกรดไปเก็บน้ำยางไปเก็บน้ำยางสมัยก่อนเฮ็ดยางแผ่นในอยู่บ้าน ก่อนจะไปเรียนเนี่ยต้องไปเก็บน้ำยางซอยลุงซอยป่าหยอดน้ำกรดก่อนเด้สมัยก่อนนี่ยางโลละร้อยพุ่นเด้เออเฮ็ดแผ่นละโลละร้อยพุ่นนะสมัยก่อนกูมือนี่ฮอดสามสิบบ่บูนี่เอออ่ะกลายเป็นถนนแคบน้อยๆแล้วอันนี้ต้นยังต้นสัก บ่ถึงสวนยางนะแต่ก่อนเอ่อมาอยู่น้ำป่าน้ำลุงอยู่บ้านโน้นนี่แหละ แล้วก็มาซอยลุงซอยป่าเฮ็ดยางพอเฮ็ดได้เนาะสมัยเรียนหนังสือ ก็โอ้ โลละร้อยย่างถือไปโลละแปดสิบทุกคน โลละแปดสิบ เอ่อเฮ็ดแผ่นนี่โลละร้อยร้อยยี่อย่างเสียทุกคน โอ้ไปขายเทื่อนึงนี่ได้เงินหลายแต่สมัยก่อนบ่รู้ดอกเพราะบ่ได้จับเงินน้ำลุงน้ำป้าเออเราก็พอได้ให้ใส่ไปโรงเรียนน่ะนะเออ นี่ฮอดได้แล้วฮอดได้แล้วเฮา โค้งข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุบ่อยตามป้ายนะ โอ้ป้ายยางแถวนี้น่าจะ อากาศดีเนาะ ฝนคือจะดีเนาะแถวนี้เบิ่งโอ้ป่ามันป่ายางเพิ่นเขียวขจีเลย นี่นี่ป่ามันป่ามัน ถนนก็เออถือว่าดีนะตั้งแต่ขับมานะทุกคน อ่าตั้งแต่เขาขับมาจากไอ้บ้านเทพนะถ้าเกิดบ่นับจากไอ้ปะคำนะปะคำกับถนนบ่ค่อยดีปานใดผมภาวนาอย่าให้ฝนตกเด้อทุกคนผมจะได้บินโดรนถ่ายภาพมุมสูงให้พี่น้องได้ติดตามรับชมมันนะเออ มาฮอดอีกหนึ่งชุมชนบ่รู้ชุมชนหยังข้างหน้าเฮาทุกคน นี่เป็นชุมชน เออชุมชนนี่กับชุมชนใหญ่คือกันนี่ เขาเอิ้นบ้านหยังล่ะแถวนี้ น่าจะอยู่ในพื้นที่เขตของอำเภอโนนสุวรรณแน่ๆเลย เพราะว่าจากไอ้ป้ายกับ จี พี เอส นี่มันเหลืออีกหกกว่ากิโลนะฮอดโตที่ว่าการอำเภอผมปักหมุดไว้ไอ้ที่ว่าการอำเภอนะทุกคน บ้านหยังบุนี่ เออนี่น่าจะเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่เลขสิออกหยังเนาะนี่เนาะ ฮอดแยกแล้วทุกคนฮอดแยกแล้ว ข้างหน้าสามแยกมันบ่ออกออกซ้ายก็ไปอำเภอหนองกี่เขาออกขวานะครับเพื่อที่ไป อำเภอโนนสุวรรณ ส่วนออกซ้ายไปหนองกี่ค่อยว่ากันเดี๋ยวเฮ็ดคลิปบอกอีกเทียนึงคลิปรีวิวถนนอีกเทียนึงทุกคนหยุดนี่ ซ้ายถนนว่างขวาถนนว่างจัดไปนะฮอดอำเภอโนนสุวรรณแล้วเด็ดเด็ดนะขอเด็ดเด็ดนะมีร้านกาแฟมีร้านแนวกินบ่ตามสเต็ปตามสไตล์เวถนนไทยแลนด์เวลาไปอำเภอใดนี่จะมักหาแนวกินที่แบบ แซ่บๆนะหรือว่าเป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอโนนสุวรรณนี่มีบ่พี่น้องเออถ้ามีคอมเมนต์มาถ้ามีคอมเมนต์มาถ้ามีนะเออว่ามีอย่างน่าสนใจ สไตล์เพจถนนไทยแลนด์ร้านกาแฟอืม ร้านกาแฟครับแบบมองถ่ายรูปงามๆนะทุกคน เออลองคอมเมนต์มาเบิ่งเดี๋ยวรีวิวเออเดี๋ยวรีวิว นี่ข้างหน้าเขานี่โรงพยาบาลโนนสุวรรณอ๋อนี่โรงพยาบาลโนนสุวรรณอยู่แก่นี่ตัวนี้ เอออำเภอโนนสุวรรณนี่มีจักตำบลเหรอทุกคน อำเภอโนนสุวรรณนี่มีจักตำบลลองคอมเมนต์มาเบิ่ง ผมก็บ่แน่ใจคือมันโนนดินแดงนี่มีแค่สามตำบลยังอำเภอโนนดินแดงมีตำบลโนนดินแดงตำบลส้มปล่อยตำบลลำนางรองมีแค่นี้เด้ออำเภอโนนดินแดงเนี่ยมีแค่สามตำบลส่วนอำเภอโนนสุวรรณนี่มีจักตำบลเออ นะผู้ใดอยู่อำเภอนี่ กดไลค์กดแชร์ นะบ้านฉันมีอะไรดีบ้านฉันมีอะไรเด็ดคอมเมนต์มา เออพี่น้องทางโนนสุวรรณนี่ส่วนหลายเป็นพี่น้องไทยโคราชหรือว่าไทยนางรองหรือว่าคนอีสานหรือว่าไทยไทยกลางนะไทยไทยเฮาเนี่ยหลายบ่หรือส่วนหลายก็จะเป็นคนอีสานหรือจังไดทุกคน นี่เขาว่าพี่น้องโนนสุวรรณนี่มีแต่เศรษฐีเด้เอ้แม่นบ่ สาธุเด้อเศรษฐีมีแต่เศรษฐีปลามันปลาอ้อยเลยนี่โอ้อันนี้อีหยังนี่มองรับสื่อของเก่าตัวนี้ อืม ไปเบิ่งไปเบิ่งไปยังใดต่อผมกับบ่รู้ว่าไฮไลท์ของอำเภอโนนสุวรรณนี่ อ่าคืออีหยัง นะ แน่นอนเดี๋ยวมีภาพมุมสูงทุกคนเบิ่งบรรยากาศแล้วเฮ็ดธุระแล้วน่าจะบินถ่ายภาพมุมสูงได้อยู่นี่เออแต่ว่าอ่าเวลาถ่ายภาพมุมสูงท้องฟ้ามันจะบ่ค่อยสวยงามปานใดไว้โอกาสหน้าค่อยบินใหม่แต่บินนี่คลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบินเบิ่งให้เบิ่งเพราะเป็นเขาสังเขปก่อนว่าบรรยากาศในโนนสุวรรณเนี่ย มันเป็นพื้นที่ผังเมืองแบบไหนเพราะผมบ่เคยมาถ่ายเป็นโนนสุวรรณเลยเด้อทุกคนบ่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพมุมต่ำภาพมุมสูงบ่เคยมาถ่ายเลยนี่คือครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยที่ผมมานี่ยังนี่อันนี้เทศบาลบ่โอ้อบต อบต อบตโนนสุวรรณเอาออกขวานี่ไปได้เนาะออกขวานี่ไปนั่งร่องนะ น่าจะไปโพแถวอ่าไอ้ ไอ้แถวยังนะไอ้บ้านหนองไทรโอ้มีปั๊มน้ำมันมีปั๊มปตทอยู่ตัวนี้ อ๋อนี่คือบรรยากาศทุกคน เออมามาจริงๆผมก็เคยมาอยู่นะมาธุระแต่ว่านี่การถ่ายคลิปนี่คือครั้งแรกเลย อย่างนี้บ้านโคกกระเบื้องโนนลังสื่อคือยาวแท้โคกกระเบื้องโนนลัง อ๋อ สวัสดีพี่น้องชาวโนนสุวรรณครับเนอมีผู้สาวบ่มีผู้บ่าวบ่มาคอมเมนต์จัดไป หรือว่าบ่มี เอฟ ซี เลยแถวนี้ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาคอมเมนต์ในเพจเนี่ยผมสังเกตบ่ค่อยเห็น เอฟ ซี โนนสุวรรณมาคอมเมนต์ปานใดเลย แต่ถ้ามีอยู่กะขออภัยนี่อย่างนี้สาธารณสุขอำเภอเนาะได้ละอำเภอโนนสุวรรณที่ว่าการอำเภออ๋อนี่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 มีรูปงัว มีรูปงัวอำเภอโนนสุวรรณเพิ่นขึ้นซื้อเรื่องงัวบ่ทุกคนนี่ที่ว่าการอำเภอเออ ข้างในยังอีกตรงนั้น ฮะ ทุกคน มีอย่างเด็ดๆโนนสุวรรณคอมเมนต์มาดูคอมเมนต์มาดู โรงเรียนวิถีพุทธอ๋อนี่คือโรงเรียนโนนสุวรรณบ่นี่แม่นบ่ แม่นอีหลีโรงเรียนอนุบาลโนนสุวรรณโอ้ นี่ก็เป็นวัด เอออู้วัดโนนสุวรรณ เห็นมั้นี่ทุกคน ชื่อว่าวัดอะไร วัดโนนสุวรรณอิลิวัดโนนสุวรรณนี่สาธุ ไปอุ้มไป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 ได้อีกตัวนี่ไปไปดิอ๋อโนนสุวรรณนี่สังเกตเห็นรถตัดด้วยทุกคนมีรถตัดน้อยพร้อมนี่มีรถตัดน้อยพร้อมเออ ว่าโนนบ่มีนะโนนดินแดงบ่มีเด้ มียังอีกอ๋อมีเซเว่นเออ อำเภอโนนสุวรรณนี่โอ้บรรยากาศก็ถือว่าโอ้อำเภอถือว่าใหญ่อยู่นะผมนึกว่าถ้าเป็นอำเภอน้อยๆนี่ มีเซเว่นเซเว่นหนึ่งเซเว่นสองเซเว่นสองแล้วในในโนนสุวรรณกับโลตัสหนึ่งแล้ว ทักทายครับทักทายพี่น้อง เอฟ ซี อ่าอำเภอโนนสุวรรณครับนี่อยากให้ผมไปบินโดรนอยู่แก่ใดคอมเมนต์มาได้แต่เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมยืนบินโดรนกันทุกคน นี่ก็มีปั๊มน้ำมันอ่าฮอนด้ายังนี่ ข้างหน้าเป็นวัดอีกเป็นวัดยังคือใกล้กันแท้ละนี่ อย่าไปเบิ้งไปเบิ้ง เดี๋ยว อ่ามีอย่างแน่อีกหรือว่าสุดคำนี้ตรงไปถ้าผมจำบ่ผิดนะตรงไปนี่ก็จะน่าจะไปทะลุถนนอ่าถนนใหญ่ก็คือทางหลวงหมายเลขสองสี่นี่วัดนี่ยังนี่ นี่ก็วัดโนนสุวรรณตัวนี่เอา นี่ป้ายป้ายทางเขา อำเภอแม่นบ่ เออมันเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนอาจจะมายืนบินโดรนท่าอยู่แถวนี้แหละทุกคนนี่ นี่นี่ เทศบาลตำบลโนนสุวรรณ ด้านขวานี่ล่ะ คืออหยัง ด้านขวานี่มีกำแพงนี่คือหยังนี่ โอ้ต้นไม้งามเลยต้นไม้สูง เห็นนะ อ๋อโรงเรียนโนนสุวรรณวิทยา อ่า โรงเรียนโนนสุวรรณนี่ป้ายโอ้หัวนี่อลังการมากเลย อุ้ยมีปั๊มอะไรนี่ ปั๊ม พี เค ผมมาเป็นปั๊ม พี ที <laughs> อ๋อในนนไอ้โนนสุวรรณนี่มีจะมีจะมีปั๊มใหญ่อยู่แบบเนี้ยสองปั๊มแล้วก็ข้างหน้านี่บ้านหนองตะปู ประมาณนี้เห็นบ่ทุกคน เดี๋ยวหามุมถ่ายภาพมุมสูงกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งอีกหน่อยก่อนผมว่าท่านได้เห็นสถานีตำรวจไอ้โนนสุวรรณเลยหรือว่าผมเตลิดมาแล้วน่าจะเตลิดมาแล้วมั้งนี่สถานีตำรวจโนนสุวรรณ เออเขาทาเขาทา ไอ้นี่ล่ะนี่ยังนี่ สหกรณ์โนนสุวรรณสหกรณ์ อาจจะเหมือนเราทุกคนถ้าตรงไปนะจะไปออกทางหลวงหมายเลขสองสี่อ่ะเดี๋ยวผมหามุมถ่ายภาพมุมสูงกันติดตามพี่น้องเดี๋ยวผมเอามาลงให้เบิ้งคลิปนี้กับประมาณนี้แหละทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ เจ้าไปเบิ้งภาพมุมสูง